มาดิเอ้ย ว้า
ต้อนรับการกลับมาของข้า
ตอนรับกูซะดีๆ ไม่ชอบเสียงกลองเลยวะเอาเสียงกลองได้ไหม
ศัตรูให้สิ้น
แบกซูพีมเหรอ ดูเอาดูเอาไม่ต้องให้แบกหรอกเพราะ มึงดูกูเล่นเอา
I kill for a living.
ดูกูเล่นก็ขึ้นฟูพีมแล้วล่ะไอ้น้อง ไก่นี่เปิดมาก็ต้องพิมพ์อย่างงี้ไก่ นี่คือการ เล่นที่ถูกต้อง หนึ่งหน้ามึงอ่ะ หนึ่งหน้ามึงดิอุ้ยเล่นอย่างยากเลยอ่ะเล่นเวเลสกูลืมไปว่ากูเล่นในคอม เล่นในคอมไม่เล่นยากจัด
ลุยแล้วนะ
ลุยหน้ามึงดิกูจะตาย โอ้โห ดูจากสเต็ปแล้ว ลำแบบนี้กูคิว easy <laughs> ลำแบบนี้ ไปตายให้นอนขึ้นตัวเถอะ ไอ้เหี้ยลำอย่างกาก เปิดก่อนได้เปรียบ มันจะวิ่งอะไรนักหนาวะ ทั้งบอกพุทธทั้ง
Those with brains don't often use them.
RV เลย มีวิ่งหนี ตลอดเลย
What a shame.
เอาเหี้ย skill ไม่ติดกูกดไม่โดน เว้ย มาดิ มาจิ้มกูแล้วก็เดินหนีมีปัญญาแค่นี้เหรอ ขอตึงๆหน่อยดิฟาเรนติโน่ขอตึงๆหน่อย ไม่ตายกูคำนวณหมดแล้วมันไม่ตาย ถ้ากูปั่นโดนเมื่อกี้มันน่าจะตายแต่กูปั่นไม่โดน เอามึงมาดิ ดวลไก่ที่แม่งไร้สาระว่ะ ดูเคลียร์คลิปบนก่อนกลางแม่งเหมือนจะนัวกันเนี่ ย
Fighting makes me feel truly complete.
ไม่กลับด้วย เดี๋ยวเจอกันไอ้น้อง มึงจะหนีกูไปไหน โอ้ยเดินดีๆดิเวเลส เหี้ยเดินในคอมมีใครรู้ไหมว่ามันเดินตรงๆไงวะเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดินช้าเกินเหี้ยไม่งั้นมันตายแล้ว
Those with brains don't often use them.
เอานี่ดิมึงจะไปไล่มันหาหอกเลยอ่ะ
What a shame.
อย่างงี้ต้องเปิดไมค์กูลืมเปิดไมค์เฮ้ยฮัลโหล เอานี่เอานี่มาเอามังกรเร็ว ไอ้พวกโง่กูบอกมาเอามังกร แครี่ยิง อย่างนั้นแหละเพื่อน
Fighting makes me feel truly
ไอ้ป่าดิป่าใครบอกเอาหนอนมาฟาร์มเลยเฮีย มังกรก็ไม่เอา ไอ้หนอนเนี่ย กันกลางก่อนเลยคลิปกลางเข้าอ่ะ ลุยแล้วนะลุยมาดิก็มาดิ
Come hither.
โอ้ยกลัวจะไม่แชนติแม่งเอ้ยแต่ล่าใจไปไม่งั้นมันตายแล้ว อุตส่าห์ไม่แชนติ มันก็ฉลาดเหมือนกันนี่หว่า อุ๊ยอุ๊ยลุมเหรอมาดิกูให้หมด กูให้หมดเลย flicker หนีไอ้ควายนึกว่าจะแน่ กูไม่ให้5ตัวเลย โอ้โหมึง warp งี้เหรอ
I kill for a living.
Your team has destroyed a tower.
มันเล่นยากตรงเอาเมาส์คลิกนี่แหละ กูเลยอดเล่นฟอร์เรนเลย
Get away from me.
ถ้าเล่นโทรศัพท์นี่ฟอร์เรนกูโคตรเก่ง
Been defeated.
เอ้ย อะไร มีปัญญาแค่นั้นแหละ ตายซะ
Team has destroyed a tower. Ultimate.
กาจอกเกิน
An enemy has been defeated.
ฮัลโหลเพื่อนรีบจบดิเบื่อว่ะเกมนี้มันง่ายเกินอยากเล่นตัวใหม่แล้ว
Defeated. Ultimate.
Come hither.
มึงก็กากเกิน นี่ขนาดกูเล่นในคอมแล้วเนี่ย มาเถอะลุยอ่ะกูรอนานแล้ว เว้ย
Enemy has been defeated.
สู้ไม่มีถอยครับ นี่ไง
Your team has
โอ้วิ่งหนีไอ้ควายกูบวกอย่างเดียวอ่ะ มาดิเอ้ย วายวาย
Feel free to try again.
กูแม่งโคตรอมตะ กูออกดาบแดงเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ดาบแดงแม่งเลยสัส เกมแบบโคตรนำ มาดิกูให้หมด ก็มาดิเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แค่นี้หน้ามึงดิ skill กูก่อน
Your team has destroyed a tower. Double kill.
กูบอกกูให้หมด
Triple kill.
Feel free to try again.
เฮ้ยมึงจะตายก็ตายเถอะเฮีย
Legendary.
Feel free to try again.
เฮ้ยวิ่งเข้าบ้านโอ้ยควายวิ่งเข้าบ้าน ไม่ถึงวะ
Your team has destroyed a tower.
อ้าวกูกลัวที่ไหนล่ะ
Ultimate. Legendary.
อย่าบอกว่ากูกลัวกูเล่นเวเลสไอสัตว์
Defeated.
ดูดเลือดเป็นว่าเล่น โอ้ ยังกับอมตะไม่ตายสักที โคตรตึง นี่ถ้ากูเล่นในโทรศัพท์นี่คือแบบไม่ต้องกลับบอกกันเลยทีเดียว เอาไม่เป็นไรตายเลยนี่ โอ้โง่ครั้งเนาะมึง
Executed. Your team has destroyed a tower.
ดูกูเล่นไว้คนดูพวกมึงดูไว้ เล่นยังไงขึ้นสู่พิมพ์พวกมึงดูไว้
Team has
ดูอย่างเดียวไม่พอต้องกดไลค์กูด้วย โอ้ดาบแดงแล้วเรียบร้อย เป็นอมตะ อมตะ 100%
Defeated.
Get away from me.
Legendary.
อมตะ 100% แบบนี้ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนไล่กูไม่ช่วยหรอกปล่อยมันตายไป
Double kill.
<laughs> พิกซี่โดนไล่
Down.
มานี่ไอหมาป่า ช่วยฆ่ากูที เนี่ยกูยืนอยู่นี่แหละใครสามารถฆ่ากูได้ โอ้ไม่ตาย damage ไม่พอได้ไงวะ เออหยุดวิ่งหนีสักที <laughs> มันมีเสียงงี้ด้วยเหรอวะหยุดวิ่งหนีสักที
Legendary.
อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆแล้วจะไม่เจ็บตัวอยู่นิ่งๆแล้วจะไม่เจ็บตัว
Get away from me.
อย่าเพิ่งจบนะเว้ยโอ้กูบอกอย่าเพิ่งจบไอ้คลิปควาย คลิปแม่งกวนตีนว่ะ